โอ้ขอบใจลืมมากนะ
ขอบใจมากขอบใจมาก
อา Phuchong อา Phuchong รีบกลับบ้านนะคุณจำรออยู่นะ
โอ้เจ็บโอ้เจ็บ
พอแล้วพอแล้วกิมจูนะ
ลือจำนะว่าไม่พูดกับอีแล้วมันเปิงน้ำลายรู้ไหม
พอแล้วนะกิมจูไม่อยากตีเหล็กแบบนี้นะไอ้เหล็กมันตัวเล็กนิดเดียวเนี่ย
ครูคะ พอเถอะค่ะ
ไม่ต้องมาห้าม ในเมื่อเลี้ยงให้ดีไม่ได้ มันก็ต้องใช้วิธีนี้ เลือดแม่มันแรงจริงๆทิฏฐิจองหองไม่รู้จักจำ
ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะครับ
ไม่ต้องมาแก้ตัว ฉันไม่เข้าใจเลยนะว่าที่ฉันพร่ำสอนเธอมาตั้งแต่เล็กเนี่ยมันไม่ได้เข้าหูเธอเลยใช่ไหม ฉันเลี้ยงเธอให้เป็นคนดีไม่ได้ใช่ไหม ถ้าอย่างนั้น ฉันจะส่งเธอกลับไปให้แม่เธอเลี้ยงเองดีไหม ว่าไง ดีไหม
แม่ผมยังอยู่ ยังไม่ตาย อยู่ที่กรุงเทพใช่ไหมครับ
ใช่ นี่เธออยากไปอยู่กับแม่เธอมากใช่ไหม อยู่กับฉันมันไม่มีความสุขนี่ ไปสิ ไปเลยไปอยู่กับแม่เธอที่กรุงเทพโน่น ไป
ผมไม่รักผมแล้ว ผมไม่รักผมแล้ว